ไปดูประเด็นเรื่องอุบัติเหตุอันนี้อุบัติเหตุจริงๆนะครับเป็นอุบัติเหตุที่ชัยภูมิ รถเก๋งเสียหลักหลุดโค้งผมนำเสนอก็เพื่อจะให้เป็นอุทาหรณ์ว่ามันประมาทไม่ได้จริงๆหลุดโค้ง คือคงจะไม่ชินทาง แล้วมันพุ่งเข้าไปแบบนี้เลยพุ่งเข้าไปในห้องนอนเลยน้องไบร์ท
ใช่แล้วบ้านนี้ค่ะพ่อแม่ลูกแรกเกิด1เดือนอยู่ในบ้านนะคะเกือบจะเสียชีวิตกันยกครัวเหตุการณ์เนี่ยเกิดที่กลางหมู่บ้านบ้านท่ากูบตำบลท่ากูบอำเภอซับใหญ่ชัยภูมิค่ะ Honda Civic พุ่งเข้าไปในบ้านของชาวบ้านสภาพก็คือด้านหน้าพังยับทะลุเลยนะคะ ทะลุเข้าไปตรงห้องนอนกับห้องนั่งเล่นนะคะ
ครับ
ตู้เสื้อผ้าของบ้านหลังนี้ก็พังเสียหายทุกอย่างกระจัดกระจาย คนขับเป็นผู้หญิงอายุ53ค่ะแขนหักถูกเอาตัวส่งโรงพยาบาล เจ้าของบ้านอายุ55บอกตนกับลูกๆหลานๆนอนอยู่ในบ้านจู่ๆตุ้มมาอย่างแรงเลยค่ะข้างๆกับห้องที่ลูกและหลานซึ่งอายุแค่เดือนเดียวนอนอยู่ โอ้โห ปกติเนี่ยห้องตรงที่ถูกรถชนเนี่ยใช้เป็นห้องนอนประจำนะคะ
นี่หวุดหวิดเลย
หวุดหวิดค่ะเฉียดไปนิดเดียวค่ะ
ลูกสะใภ้นอนหลังนอนห้องนี้พอดีถ้ารถมันมาตรงนี้ก็คือตำทางข้างในตายกันเบิดละ ตามที่พ่อลูกน่ะเพราะว่ามันจะนอนติดอยู่ฟ้าเนี่ยพอดีรถมันหักออกมาตำเอาตรงข้างนี่ตรงตู้นี่มันดึกว่าแค่นี้แต่คนตายกันในห้องนี้แหละถ้าป้าอยู่นี่ก็คือตายตัวน้อยให้จนสั้นไปหายาอยู่วังคนจับคุณน่ะจนได้มาเมื่อคืน
เกิดจากสัญญาณไฟจราจรไม่มีระหว่างโค้งเพราะมีการขยายไหลทางทางมืดหมดเลยเพราะว่าเสาไฟประจำหมู่บ้านนี้ถูกถอดตั้งแต่เดือนเมษายนก็คือไม่มีไฟเลาะขอบไหลทางหรือว่าตาม
อยู่นี่3 ถือ
นั่นแหละฮะ
โค้ง